สวัสดีครับนักเรียนทุกคน คุณครูผู้ปกครองทุกๆท่านนะครับวันนี้เราจะมาทำในแบบฝึกหัด เก้าจุดหนึ่งสาม ซึ่ง เรื่องที่สำคัญหรือประเด็นที่สำคัญนะครับในแบบฝึกหัดนี้นะครับ เขาให้เราเนี่ย แสดงวิธีคิดนะครับให้เราแสดงวิธีคิดนะครับนักเรียน ทีนี้เราก็มาเริ่มกันที่ ข้อแรกนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเนี่ยนักเรียนครับจินตนาการเป็นสิ่งที่สำคัญ ในการใช้นะครับนักเรียนอ่าน แล้วก็จินตนาการสนามนักเรียนก็อาจจะนึกถึงสนาม ฟุตบอลนะครับ หรือสนามแข่งขันอะไรสักอย่างเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านักเรียนในหัวของนักเรียน ก็นึกถึงสภาพเป็นสนามผืนสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับพอนึกเสร็จแล้วเราก็ทำการวาดลงมานะครับ สนามสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับซึ่งมันบอกไว้ชัดว่าเป็นสนามสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ก็ กว้างสิบสองนะครับกว้างก็คือส่วนที่สั้น ยาวยี่สิบนะครับ ความยาวโดยรอบนะครับเป็นเท่าไหร่ทีนี้ด้าน ด้านนี้สิบสองด้านตรงข้ามก็ต้องเป็นสิบสองด้านตรงข้ามของยี่สิบก็ต้องเป็น อ่ายี่สิบเช่นกันนะครับ ความยาวโดยรอบนะครับนักเรียนมันก็จะเท่ากับอะไรครับเท่ากับสิบสอง บวก เราเริ่มจากตรงนี้นะครับสิบสองบวกยี่สิบ แล้วก็บวกสิบสองแล้วก็บวกยี่สิบนะครับ ก็นับความยาวตั้งแต่จุดนี้จนมาถึงจุดนี้นะครับ แล้วก็จุดนี้ไปจนถึงจุดนี้นะครับเป็นความยาว แล้วก็จุดนี้ไปถึงจุดนี้นะครับคุณครูเขียนก็ เขียนคร่าวๆให้นะครับ ว่าอันนี้คือความยาวโดยรอบนะครับแล้วก็จุดนี้ไปถึงจุดนี้นะครับ จนครบรอบมันนะครับมันก็จะเท่ากับสิบสองบวกยี่สิบบวกสิบสองบวกยี่สิบซึ่งจะเท่ากับ สามสิบสอง หกสิบสี่นะครับหกสิบสี่ อันนี้คือความยาวโดยรอบนะครับซึ่งมีความยาวหน่วยเป็นเมตรนะครับมอม้านะครับตัวย่อ หกสิบสี่เมตร ในข้อสองนะครับนักเรียน กรอบรูปเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนักเรียนนึกถึงกรอบรูปเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับถ้าจะต้องตกแต่งกรอบรูปโดยใช้เชือกสีท่าไปตามขอบรูป จะต้องใช้เชือกยาวเท่าไหร่นะครับ ก็หมายความว่ากรอบรูปนี้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ คุณครูก็คุณครูก็จะพยายามวาดให้มันเหมือนสี่เหลี่ยมจัตุรัสนิดนึงนะครับ ก็คือทุกด้านเนี่ยจะต้องเท่ากันนะครับ ประมาณนี้นะครับนักเรียน อาจจะใกล้เคียงนะครับ อาจจะไม่พอดีเป๊ะ เพราะว่าใช้มือวาดนะครับ สามสิบเอ็ด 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 ทีนี้ใช้เชือกนะครับ ใช้เชือก ก็ประมาณว่าเชือกเนี่ยเป็นเส้นตรงนะครับ เชือกเชือกเป็นเส้นตรง วนรอบ วนรอบกรอบนี่นะครับนักเรียน วนรอบกรอบ แล้วก็วนรอบจนจนมาถึงตรงนี้นะครับ จากจุดสตาร์ทแล้วก็มาจนถึงจุดจบที่จุดเดียวกันนะครับ ต้องใช้เชือกยาวเท่าไหร่ ก็หมายถึงว่าอะไรครับ หมายถึงการหาเส้นรอบวงนะครับ ซึ่งเส้นรอบวงก็จะเท่ากับ ด้านทุกด้านนะครับ สามสิบเอ็ด รวมกันสี่ครั้ง สามสิบเอ็ด ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ก็หมายความว่าเอา สามสิบเอ็ด บวก บวก สามสิบเอ็ด บวก เอ่อ คุณครูขออนุญาต ลบตรงนี้นิดนึงนะครับ สามสิบเอ็ด บวก สามสิบเอ็ด บวก สามสิบเอ็ด บวก สามสิบเอ็ด ซึ่งมันจะเท่ากับเท่าไหร่ครับ เอ่อ ขอโทษนะครับ สี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะครับนักเรียน หรืออันนี้คือวิธีที่หนึ่ง วิธีที่สองนะครับ คุณครูพยายามนำเสนอวิธีคิด หลายๆวิธีเท่าที่เป็นไปได้นะครับ แต่ว่านักเรียนอาจจะเขียนแสดงวิธีทำหนึ่งวิธีหรือสองวิธีแบบคุณครูก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดนักเรียนบันทึกการคิดหลายๆวิธีได้เป็นสิ่งที่มีประโยชน์อย่างมากนะครับ วิธีที่สองก็คือมี สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด มีกี่ครั้ง มีสี่ครั้งก็เอาคูณสี่เข้าไปเลย ซึ่งคำตอบที่ได้ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เช่นกันนะครับ ดังนั้นคำตอบก็คือ หนึ่งร้อย ยี่สิบสี่ ซมนะครับนักเรียนเซนติเมตรนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับในข้อที่สามนะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้ายาว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัดความยาวโดยรอบหน้าต่างบานนี้ สี่เมตรสิบเซน หน้าบานหน้าต่างกว้างเท่าใดนะครับ บานหน้าต่างรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็คือส่วนที่ยาวนะครับคุณครูวาดนี่ก่อนนะครับ ยาว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ แล้วยังไงครับ แล้ว ตรงนี้นะครับ ส่วนนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ยาว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โอเคนะครับ คุณครูวาดโดยคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ซึ่งอาจจะผิดเพี้ยนไปบ้าง แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เช่นกัน วัดความยาวโดยรอบเท่ากับ สี่เมตรสิบเซน คำว่า สี่เมตร นั้นจะหมายถึง สี่ร้อย เซนนะครับ สี่ร้อย ซม นะครับ มันหมายความว่า เอา สี่ร้อย นะครับ สี่ร้อย เนี่ย บวกกับอีก สิบ เซน เท่ากับ สี่ร้อยสิบ เซน นะครับ ทีนี้ความยาว ด้านยาวเนี่ย ด้านยาว ด้านยาวสองด้านนะครับ รวมกันแล้วเนี่ยมันเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบวกหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซึ่งเท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับสองร้อยห้าสิบ ถ้าเราเอา สี่ร้อยห้าสิบด้านกว้าง ด้านกว้างก็คือด้านกว้างสองด้านนะครับกว้างสองด้าน สองดอเด็กสองด้านมันจะเท่ากับสี่ร้อยสิบ ลบ ด้วยด้านยาวออกไป มันจะเหลือหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบก็คือความกว้าง ของ เอ่อความยาวของด้านกว้าง ซึ่งมันคือสองด้านนักเรียน นักเรียนเข้าใจไหมครับ ความหมายของครูก็คือว่าความยาวของด้านยาวเนี่ยด้านหนึ่งร้อยยี่สิบห้าสองด้านรวมกันมันก็เหลือ เอ่อมันก็กลายเป็นสองร้อยห้าสิบนะครับ แล้วด้านกว้างเป็นเท่าไหร่เราไม่รู้ แต่ว่าเรารู้ว่าโดยรอบเนี่ยโดยรอบทั้งหมดเนี่ยมันคือสี่ร้อยสิบ เราก็เอาสี่ร้อยสิบลบจากสองด้านนี้มันก็จะเหลือด้านนี้กับด้านนี้ เอาสี่ร้อยสิบลบกับ สองด้านนี้ มันก็จะเหลือด้านนี้กับด้านนี้ นะครับ ซึ่งสี่ร้อยสิบลบกับสองร้อยห้าสิบมันก็เหลือหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบก็คือสองด้านดังนั้น ด้านกว้างหนึ่งด้านนะครับ ด้าน ด้านกว้างหนึ่งด้านเขียนดอเด็กกว้างหนึ่งด้านจะเท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบหารด้วยสองเท่ากับแปดสิบนะครับนักเรียน แปดสิบก็คือด้านกว้างนะครับ หนึ่งด้านนะครับ นั่นคือคำตอบก็คือแปดสิบซม ก็คือความกว้าง ความกว้างในที่นี้หมายถึงความกว้างหนึ่งด้านเท่านั้นนะครับ เวลาเขาถามเขาจะหมายถึงถามหนึ่งด้านนะครับ เราก็จบลงไปแล้วนะครับในข้อที่สามนะครับไม่ยากนะครับนักเรียนอันนี้คือบานหน้าต่างนะครับ ทำไมบานหน้าต่างมันยาวแบบนี้อันนี้ มันเนี้ยอาจจะมีบานเล็กๆประกอบอยู่เป็นเป็นแบบนี้นะครับคุณครูจะวาดให้ดู อันนี้คือบานหน้าต่างเปิดหน้าต่างอันนี้เป็นหน้าต่าง เปิดเลื่อนออกมาอย่างนี้นะครับเปิดเลื่อนออกมา อย่างนี้ครับเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้เป็นกรอบมันเลยกรอบใหญ่ ของมันเลยรวมสองบานเล็กอยู่ข้างใน อาจจะเป็นรูปลักษณะนี้เหมือนเหมือนบานหน้าต่างที่บ้านเรานะครับนักเรียนก็ลองมองดูรอบตัว ในข้อที่สี่นะครับแปลงผักเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับคุณครูเขียนรูป คุณครูพอเข้าใจแล้วครับคุณครูเขียนรูปตรงฝั่งนี้ดีกว่านะครับ มันจะได้มีพื้นที่อธิบายนะครับ แล้วก็ นะครับ จะเขียนรูปที่มันไม่ใหญ่เกินนะครับ เสร็จแล้วความยาวรอบรูปก็คือสามเมตรแปดสิบ นักเรียนครับเขาบอกมาเป็นสามเมตรแปดสิบ สามเมตรแปดสิบนะครับ สามเมตรแปดสิบ เขาถามว่าแต่ละด้าน ยาวเท่าไหร่ก็คือ มันมีสี่ด้าน มีสี่ด้านเพราะฉะนั้นต้องเอาสี่หารแต่ว่า เราจะต้องแปลงสามเมตรเนี่ยเป็นเซนติเมตรซึ่ง หนึ่งเมตรนะครับหนึ่งเมตรจะเท่ากับหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะครับนักเรียน ดังนั้นสามเมตรก็คือสามร้อยเซนติเมตร แล้วก็มาบวกกับแปดสิบ มันก็เท่ากับสามร้อยแปดสิบเซนติเมตร ทำให้เป็นเป็นหน่วยเดียวกัน แล้วมันจะคิดง่ายนะครับ ไม่ใช่ว่าสามเมตรแปดสิบแบ่งเป็นสี่ แบ่งเป็นสี่ครั้งมันจะเท่ากับเท่าไหร่อันนี้มันจะคิดยากอันนี้คิดเออเป็นสามร้อยแปดสิบเลยแล้วก็ หนึ่งด้าน หนึ่งด้าน จะยาวนะครับ เท่ากับสามร้อยแปดสิบหารด้วยสี่เพราะมันมีสี่ด้านนะครับ สี่ เก้า สามสิบหกทดสอง สี่ ห้า ยี่สิบนะครับเราก็ได้คำตอบแล้วนะครับว่า แต่ละด้านเนี่ยจะเป็นเก้าสิบห้านะครับเก้าสิบห้า เก้าสิบห้า เก้าสิบห้า อันนี้เป็นสี่เหลี่ยม จัตุรัสนะครับสมมุตินะครับคุณครูก็ไม่ได้วาดเป๊ะพอดีนะครับอันนี้วาดด้วยมือเท่านั้นนะครับ แต่นักเรียนก็พยายามใช้ไม้บรรทัดของจริงนะครับวาดอันนี้ก็ตอบเก้าสิบห้า ซม ก็คือด้าน ยาว ด้านละนะครับ คุณครูลบตรงนี้ทิ้งก่อนนะครับยาวด้านละ เก้าสิบห้า ซมนะครับอันนี้คือคำตอบ ข้อห้าเกษตรกรเลี้ยงสัตว์เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับคุณครูวาดอย่างนี้ก่อนนะครับ สมมุตินะครับว่ามันเป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วไงครับ กว้างยี่สิบห้านะครับ กว้างยี่สิบห้า ยาวโดยรอบหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ นักเรียนครับเอาหนึ่งร้อยสี่สิบ ลบด้วย ยี่สิบห้า กับยี่สิบห้านะครับ คืออันนี้คือความยาวด้านนี้อันนี้คือความยาวด้านนี้ อันนี้ก็จะเท่ากับด้าน เท่ากับด้านกว้าง สองด้าน มันก็จะเหลือ ลบมาแล้วมันก็จะเหลือด้านนี้กับด้านนี้นะครับซึ่งมันก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ ลบห้าสิบ ซึ่งจะเท่ากับเก้าสิบนะครับ กว้างหนึ่ง หนึ่งด้าน นะครับมันก็จะเท่ากับ เก้าสิบหารสองมันก็เท่ากับสี่สิบห้า เมตรนะครับนักเรียนเมตร ก็ได้คำตอบนะครับสี่สิบห้าเมตร ข้อสุดท้ายนะครับสำหรับแบบฝึกหัดนี้นะครับลวดยาวยี่สิบนะครับมาเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉาก มีความยาวด้านเป็นจำนวนนับจะดัดเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากแตกต่างได้กันได้กี่แบบนะครับ ก็คือ เราเริ่มจาก มีความยาวเป็นจำนวนนับเราเริ่มจากสมมติว่า อันนี้เป็น หนึ่ง อันนี้ก็ต้องเป็นหนึ่ง ที่เหลือก็คือสิบแปด สิบแปดก็แบ่งเป็นเก้ากับเก้านะครับ ก็คือ ด้านหนึ่งเป็นสอง อีกด้านหนึ่งเป็นเก้านะครับ ขอโทษนะครับ เอ่อเอาแบบนี้ดีกว่าอันนี้คือแบบที่หนึ่งนะครับคุณครูอธิบายด้วยภาพ แบบที่สองเราก็ ถ้าเกิดสมมุติว่า สมมุติว่า ด้านนี้เป็นสองนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ต้องเป็นสองเช่นกันนะครับเรียน แล้วก็อันนี้สองกับสองก็เป็นสี่ก็เหลือสิบหก สิบหกหารด้วยสองก็เป็นแปดฝั่งละแปดนะครับ อันที่สามนะครับนักเรียน ถ้าเกิดเป็นสามนะครับ ถ้าเกิดเป็นสาม อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นสามก็เป็นหกนะครับหก หกก็ ยี่สิบลบหกก็เหลือสิบสี่ สิบสี่หารสองก็กลายเป็นเจ็ดฝั่งละเจ็ดนะครับนักเรียน นี่คือวิธีคิดนะครับนักเรียน คุณครูพยายามหาวิธีที่มัน ให้นักเรียนเข้าใจง่ายๆนะครับ โอเคต่อมานะครับข้อ ข้อสี่ สมมุติว่าอันนี้เป็นสี่นะครับเป็นสี่ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสี่ก็เป็นแปด แปดก็คือ ยี่สิบลบแปดก็เหลือสิบสอง สิบสองหารสองก็ได้หกนะครับด้านนี้ก็ต้องเป็นหก นะครับ ภาพที่มาภาพต่อมาภาพที่ห้านะครับ ถ้าเกิดเป็นห้านะครับด้านนี้เป็นห้า อีกด้านหนึ่งก็ต้องเป็นห้า ด้านนี้ก็ต้องเป็นห้าด้านนี้ก็ต้องเป็นห้าก็คือความยาวมันต้องเข้ากันยี่สิบนะครับคุณครูก็ต้องเขียนเป็นภาพสี่เหลี่ยมจัตุรัส เพื่อความสมจริงนะครับอันนี้เป็นห้า อันนี้ห้าอันนี้ห้าอันนี้ห้านะครับ ภาพที่หก อันนี้เป็นหกนะครับอันนี้ก็เป็น หก ก็คือสิบสองอันนี้ก็ต้องเป็นสี่อันนี้ก็ต้องเป็นสี่นะครับ คุณครูเขียนผิดนะครับ เอ่อรูปมันจะต้องเป็นรูปแบบนี้นะครับนักเรียนหกด้านหกก็ต้องยาวก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับ หก แล้วก็สี่ หกแล้วก็สี่นะครับสี่หก แล้วก็เจ็ด เอ่อคุณครู แทบไม่มีพื้นที่แล้วนะครับนักเรียน คุณครูขออนุญาตเขียนตรงนี้แล้วกันนะครับ เจ็ดนะครับ เจ็ด ก็เป็น เอ่อตรงนี้เป็นด้านนี้เป็นเจ็ด สองด้านก็คือสิบสี่ อันนี้ก็คือสามกับสามนะครับ แล้วก็ข้อ ภาพที่แปดนะครับ อันนี้เป็นแปด แปดกับแปดก็เป็นสิบหกอันนี้ก็เป็นสองกับสอง แล้วก็ ภาพที่เก้า อันนี้เป็นเก้า เก้ากับเก้ากับเก้า ก็เป็นสิบแปดอันนี้หนึ่งกับหนึ่งนะครับ แล้วถ้าเกิด เป็นสิบ เป็นสิบฝั่งหนึ่งเป็นสิบอีกฝั่งหนึ่งเป็นสิบยี่สิบมันก็ไม่ได้นะครับมันสรุปว่ามันมีทั้งหมดเก้ารูปนะครับนักเรียน คำตอบก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ลองตรวจสอบกับเพื่อนๆกับของคุณครูดูนะครับ วันนี้เราก็ น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคุณครูก็จะทำการปิดวิดีโอนะครับให้ดูภาพรวมก่อนนะครับว่ามันเป็นแบบนี้นะครับนักเรียน